สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับวันนี้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ครับวันนี้ก็เตรียมประกอบชุดเครื่องเสียงครับนี่ชุดสี่คูณสี่นะครับนี่ ชุดนี้ก็เตรียมเดินทางอีกหนึ่งเซตครับไปน่าจะไปที่กุดกุดชุ่มด้วยดิม
ครับผม
กุดชุ่มครับตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนจากหกหมื่นห้า อัพเพิ่มตัวเป็นมิกเซอร์ครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์ตัวนี้ เป็น วงโปงลางครับวงโปงลางนี่ครับ อาจารย์น่าจะเป็นวงโปงลางครับตัวนี้ สี่คูณสี่แต่งครับชุดนี้ นี่โอ้โหวันนี้ประมาณเกือบสิบกว่าชุดครับแล้วก็แปดคูณแปดครับชุดนี้ นี่ก็แปดคูณแปดชุดนี้ก็ชุดแต่งครับชุดแต่ง แปดคูณแปด ชุดนี้ก็หกหมื่นห้าพันบาทนี่ก็ชุดแต่งครับนี่ ไม่รู้ว่าแต่งอะไรนะดีมาแต่งตู้เพิ่มอย่างนี้เนาะ
ครับ
อัปเดตเพิ่มเติมครับนี่อัปเดตอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มครับนี่ นี่ก็สี่คูณสี่ครับนี่ นี่ครับ แล้วก็ชุดหัวเครื่องอุปกรณ์ต่างๆครับทยอยเตรียมส่งมอบลูกค้า นี่ก็เตรียมทยอยอุปกรณ์ต่างๆครับนี่ครับ อย่างตัวลำโพงยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ แม่เหล็กสองร้อยแปดสิบครับ งานท็อปครับในงานท็อปจัดโปรโมชั่นพิเศษ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอ้โหนี่ครับ น่าจะโปรโมชั่นประมาณ สองถึงสาม วันนี่ครับประมาณนี้ครับ แม่เหล็กสองร้อยแปดสิบสองก้อนนะครับ ที่ลูกค้าสั่งพิเศษครับปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นแม่เหล็กก้อนเดียว ตัวนี้เป็นแม่เหล็กสองก้อน ถ้าเอาโปรโมชั่นเดิมก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะเป็นแม่เหล็กสองร้อยห้าสิบสองก้อนนะครับ นี่นะครับไว้ห้านิ้ว นี่ครับนี่ลำโพงไอบ้า นี่ครับใส่ในตู้บาวเทคยี่สิบเอ็ดนิ้วครับนี่รอใส่โลโก้ครับ นี่ครับดูแผ่นที่เรายิงเลเซอร์ให้สวยครับบาวเทค ยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปสวยๆครับแบบนี้ครับ นี่นะครับนี่ก็ครับบาวเทค ให้ประมาณกับสองร้อยกว่าใบครับ ออเดอร์เยอะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับที่สำคัญคือเราไม่รับมัดจำนะครับ ไม่รับมัดจำครับ ใช่ไหมดิม ตู้เราไม่รับมัดจำใช่ไหม
ครับผมเป็นเรามาจับครับ
ครับทำไปเรื่อยๆครับตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว <laughs> เราไปเรื่อยนะครับ แต่ก็ทำตามเวลาที่ลูกค้าต้องการครับนี่ครับ
แล้วก็รับมาจับส่วนมากลูกค้าจ่ายเงินเลย
ลูกค้าจ่ายเงินเลยครับส่วนมาก <laughs> ตัวนี้ก็ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทตู้เปล่างานท็อปครับ นี่เป็นงานท็อปยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปแบบนี้นะครับ นี่ครับยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปเหล็กฉากตัวใหญ่ครับหูจับเหล็ก ตัวนี้อัดเต็มเลยครับอะไรข้างในนี้อัดเต็มเลยครับ คือที่ร้านเราจะไม่รับมัดจำลูกค้านะครับเพราะว่าส่วนมากลูกค้ามาถึงก็มาซื้อเลยนะดีมเนาะซื้อไปเลยนะครับ พอแค่บอกว่าวันนี้จะไปเอาตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วเราก็จะเตรียมไว้ให้ครับ โทรมาบอกได้เลยนะครับส่วนสิบแปดนิ้วก็มีตลอดนะดีมเนาะสิบแปดนิ้วชุดเครื่องเสียงนั้นมีตลอดเหมือนที่หนึ่งแบบนี้ครับเราก็ สามวันหนึ่งร้อยใบครับสามวันหนึ่งร้อยใบ <laughs> ก็ทำประมาณนี้ครับสามวันต่อหนึ่งร้อยใบครับก็ประกอบครับงานเรากำลังประกอบ ประกอบตู้ อุปกรณ์นะครับนี่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว นี่ครับ โอ้นี่ครับในตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับเนี่ยพาตู้ให้ดูแล้วครับนี่ แบบที่ใช้เป็นไม้อัตราภูเขานะครับ ภูเขาเอยี่สิบมิลครับ แบบนี้ตู้นี่ดามเยอะครับดามเยอะมากเลย นี่ครับดามทุกจุดเลยนะครับนี่คันนี้ฝั่งนี้ก็ดามครับนี่ครับ ดามจนตู้หนักแล้วตอนนี้ครับดามเยอะเกินไปแล้วก็น็อตนี่ยิง เกือบหกสิบกว่าตัวเลยนะครับตู้หนึ่งยิงน็อตเกือบหกสิบ หกสิบกว่าตัวเลยยิงทุกจุดเลยนะครับ ด้านข้างด้านบนด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่ นี่ครับก็นี่เป็นที่ที่หนึ่งสิบสองนี่ตะแกรงครับตะแกรง ตะแกรงปั๊ม บ่าวทีแล้วก็พับตะแกรงพับข้างครับรุ่นหนาเลยครับไม่หนาไม่อยู่ครับ เพราะว่า นี่ครับนี่ก็เป็นตู้ ที่ที่หนึ่งครับ ที่ที่หนึ่ง นี่นะครับก็กำลัง เตรียม ประกอบครับประกอบชุด หรือก็เป็นแปดคูณแปดยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปตัวนี้ลูกค้าอัปเดตเพิ่มเติมเยอะครับตัวนี้ หลากหลายชุดก็เลยบอกว่าเป็นชุดแต่งครับเพราะว่าลูกค้าอัปเดตเยอะจากโปรโมชั่นปกตินะครับ นี่ครับรีบสั่งจองครับนี่ครับ ท่านที่สั่งจองช่วงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กสองก้อนทั้งหมดเลยนะครับ สองก้อนแบบนี้เลยครับนี่ ครับ นี่ครับ ถ้าสั่งช่วงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กสองก้อน ทั้งหมดนะครับ เป็นแม่เหล็กสองก้อน นี่นะครับ แปดโอห์ม เป็นแม่เหล็กสองก้อนทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าสั่งช่วงนี้ครับ สำหรับบ่าวเทยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อป ค้ำเยอะครับ นี่ข้างในข้างนอกนี่ค้ำหมดด้านหลังนี่ก็ค้ำนะครับ ค้ำมันแข็งครับยบน็อตยิงทุกจุดครับน็อต อัดทุกจุดเลยครับน็อต แล้วก็ค้ำด้านหลังสี่สิบมิลเลยนะครับ ด้านหลังเราใส่เป็นสี่สิบมิลเนี่ยค้ำตรงนี้ครับ ฝาหลังนี่ค้ำเต็มครับดูนะครับ ให้ดูฝาหลังครับดูนี่เห็นไหมครับ ค้ำแบบนี้เสียงไม่ออกหลังแน่นอนครับสี่สิบมิลเต็มเลยครับค้ำด้านหลัง นี่ครับงานดนตรีสดงานเวทีงานคอนเสิร์ตครับ ก็ สบายนะครับตัวนี้ ใช่ไหมดี งานคอนเสิร์ตงานเวทีนี้ก็ น่าจะ test ครบทุกนะเนาะ test ทุกครบทุกรสชาติแล้วนะครับสำหรับตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อป นี่ครับนี่ครับคนทำตู้ครับ ทำทุกอย่างครับเดี๋ยว <laughs> แล้วมีงานรถแห่ก็ไปได้ข่าวว่าปีหน้าจะเอา ตู้บ่าวขึ้นใช่ไหม
ครับผม
โอ้นี่ครับนี่ double เลยใช่ไหมครับ
ดับเบิลบาร์
จะจะใช้กี่นิ้วก่อน
จะใช้
ตอนตอนนี้ตอนนี้รถแห่เรายังไม่เปลี่ยนเรายังใช้ยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้หก
ครับผม ครับผม
แต่ว่าคาดการณ์ว่าในอนาคตดีม
ครับผมน่าจะเป็น
ยี่สิบสี่นิ้วมาแล้ว
ครับผม
แต่ว่า มันจะจบด้วยสามสิบสองนิ้วหรือเปล่าตอนนี้ครับนี่
น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ
ผมเลยไม่เปลี่ยนรถแห่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนดอกเพราะถ้าถ้าถ้ามาจบที่สามสิบสองนิ้วถึงจะทำครับ
ครับผม
ถ้ามีคนทำก่อน แล้วเอายี่สิบเอ็ดนิ้วเป็นเสียงกลาง
ครับผม
<laughs> อาจจะมีคนทำสามสิบสองนิ้วผมถึงจะทำนะครับถึงเราถึงจะเปลี่ยนเนาะ
ครับ
ตอนนี้ไม่มีใครเปลี่ยน <laughs> เราก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะตอนนี้ครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณทั้งลูกค้ารถแห่ครับลูกค้าคิวงานการแสดงนะครับ ก็ถือว่าปีนี้ก็ยังแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับคิวงาน ขอบคุณลูกค้าท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้ารถแห่เจ้าภาพนะครับที่ส่งอาหารการกินมาให้ทีมงานเราครับเลี้ยงดูเป็นอย่างดีครับนี่สังเกตอย่างดีมือมิกกับคนขับนะครับ น้ำหนักรวมกันประมาณสามร้อยกว่ากิโล <laughs> นี่นะครับอ่ะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับส่วนแหลกสามฝาราคาปลีกย่อยอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสามฝาสิบสองยูนี่ลูกค้าถามเยอะครับนี่ผิวแคปล่ำอลูมิเนียมมีล้อดูล้อที่เราใช้นะครับ แหลกราคาถูกแต่ไม่ลดสเปคล้อนะครับ นี่เป็นล้อพลาสติกแข็งครับนี่ ใช่ไหมดีแข็งเลยนะตัวนี้พลาสติกแข็งเลยนะนี่ นี่ดูลูกปืนครับนี่ครับลูกปืนแล้วก็มีล็อก หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาทุกล้อเลยนะครับ หมุนได้ทั้งหมดนะครับ มีที่ล็อกล้อ เนี่ยดิสเบรกเนี่ย ดิสเบรกอยู่เลยนะครับนี่ครับนี่แน่นเลยครับนี่ กดล็อกครับนี่ก็หมุนดูครับดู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 ความลื่นของลูกปืนครับ นี่ครับ นี่ครับความทนทานราคาถูกแต่เราไม่ลดสเปค เฉพาะล้อนี่ก็ตกไปเกือบหกร้อยกว่าบาทแล้วนะครับสี่ล้อนี่ หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยแล้วนะครับเฉพาะล้อตัวละสองร้อยกว่าบาทก็มีแล้วดีเนาะ
ครับผม
เคยเอามาใช้แล้วใช่ไหม ยังไม่ถึงวัน
ครับผม
<laughs> อะไรนะเอามาเทสดูยางแตกใช่ไหม นี่ครับนี่ลูกปืนแตกนะครับแต่ตัวนี้ดูครับลูกปืนดูครับดูเกล็ดครับนี่ครับโอ้นี่นะครับ นี่ครับนี่ดูความแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้หลายหลายร้อยกิโลครับเกือบตันเลยครับเราใส่ตู้แอมวันนั้นเกือบ เกือบสี่แท่น ห้าแท่นครับวันนั้น นี่ครับแอมหม้อแปลงด้วยนะครับนี่ครับ สบายสบายครับนี่ครับ ความทนทานของแหลกก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับทุกชุดทุกโปรโมชั่นครับยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปลูกค้าที่สั่งจองช่วงนี้วันนี้วันที่สิบแปดโอ้สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ